สวัสดีครับ อยู่ผม Best Channel นะครับผม ก็สำหรับถังหลักที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ผมมีชื่อว่า T เจ็ดสอง M หนึ่ง นะครับผม ซึ่งเป็นรถถังที่คนดูขอเข้ามานะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นรถถังในสายวิจัยของประเทศเยอรมันนะครับ แต่ว่าตัวรถอ่ะเป็นของประเทศรัสเซียนะครับผม ซึ่งมันคือรถถังในช่วงโซเวียตนะครับผม มันก็เลยมาอยู่ของเยอรมันนะครับ โอเค เราดูเรื่องปืนดีกว่านะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยจะได้ปืนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับผม ส่วนกระสุนที่ผมจะมานะครับจะมีอยู่สองแบบนะผมก็จะมีลูกเข็มนะผมเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะผมที่เกาะศูนย์องศานะครับ จริงๆอ่ะลูกลูกเข็มอ่ะมันมีให้เลือกเล่นเยอะมากนะครับในของ T เจ็ดสิบสอง เนี่ย มันจะมีลูกแบบว่า เจาะแบบไกลๆอ่ะ ก็ยังเจาะเกราะเยอะอยู่นะครับกับไอ้ลูกที่ผมเอามาเนี่ยคือเจาะช่วงใกล้ๆเนี่ยแรงสุดนะครับผมส่วนเรื่องการเจาะระยะไกลก็อาจจะ เบาลงมานะครับ มีให้เลือกสองแบบนะสำหรับลูกเข็มนะครับผม แต่ที่ผมจะมาเนี่ยจะเป็นลูกเจาะแรงสุดนะผมในระยะใกล้ เพราะว่า เรา เดินหน้าชนอยู่แล้วผมผมไม่ถอยหลังหรอก เพราะว่าคันนี้นะผมตามสไตล์รัสเซียคือมันไม่มีเกียร์ถอยหลังนะไม่นับนะเนี่ย ลบสี่เนี่ย <laughs> ช้ามากๆเลยล่ะ แต่ก็อีกลูกนึงนะผมที่ผมจะไปนะก็จะเป็นลูกระเบิดนะผม เอาไว้ยิงพวกรถสอยนะครับ หรือไม่ก็พวกรถเบานะครับ เพราะลูกเข็มเราเนี่ยมันแรงไปอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันเจาะพวกรถเบาเนี่ยมันจะทะลุผ่านไปเลยนะครับ ฉะนั้นลูกระเบิดเนี่ยของโคตรดีเลยล่ะ ยิ่งของรัสเซียนี่ยิ่งดีเลยนะครับ เพราะว่าแรงระเบิดมันเยอะมากๆนะครับ มันเจาะเกราะสูงสุดถึง สี่สิบสองมิลลิเมตรเลยนะครับทำให้ลูกมันเนี่ยสามารถยิง main battle tank ได้นะครับ คือแบบยิงยัดหัวได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ช่วงป้อมเนี่ยเดี๋ยวแรงระเบิดก็ทำหน้าที่ของมันเองนะครับ ระเบิดคนก็ได้ตายหมดเลย ซึ่งบางคนก็ชอบเล่นนะลูกระเบิดอ่ะมาเล่นได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นก็เอาไปดูนะครับ สนุกแน่นอน สนุกคนละแบบกับลูกเข็มนะครับ โอเค เราโม้กันมาเยอะละ ส่วนเราจะเป็นไง เราไปดูกันเลย ทางซ้ายนัวๆอ้าวโอ้ยเซิร์ฟระเบิด <laughs> จู่ๆก็กลับบ้านเฉยเลย ขับตรงอยู่ดีแท้ๆอ่าหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ให้มันระเบิดให้เต็มที่ก่อนนะครับ จะแบบหมุนกลับบ้านเลยอ่ะ อ่ะ นะ เล่นได้แล้วค่อยบอกนะ จิบน้ำชิวๆดีกว่า มุมนี้สวยอ่ะ ขอสักรูปสิ นี่ เผื่อได้เป็นรูปปก ระหว่างเซิร์ฟแหลก <laughs> โอ้หาอะไรทำ หาทำมาก เอ๋นี่ถ่ายรัวๆเลย อ่ะฮะ เฮ้ย หายแล้ว ไปต่อครับ เฮ้ย ข้างบน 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 โอเค ได้หนึ่ง สอง เอส ยี่สิบห้า แล้วก็มีทางซ้ายอีกสองคัน เดี๋ยวรอคันนู้นก่อน ไป โอ้โห เจาะทะลุแบบผ่านๆไปเลยอ่ะ แต่ได้อยู่ ซ้ำอีกลูกน่าจะตายนะครับ ไป เรียบร้อย ได้หนึ่ง เหลือข้างล่าง โอ้เลย เล็งผมเลย ไม่เอาไม่เล่นนะครับ เขาไม่เห็นผมใช่ไหม หรือเขาเห็นปะ เห็นแหละ ไป เออ คิติคอล เอ้ย กูยิงเข้าเว้ย มันไม่ธรรมดานี่หว่า โอเค คันนั้นปล่อยไป เราเล่นคันนี้ดีกว่า ไป เรียบร้อยแตก ซ้ายไม่มี ข้างหน้าก็เงียบกริบ เหลือข้างบนนะครับ แต่กลับไปซ่อม โอเค ปลอดภัย ไอ้ซ่านี้โคตรศักดิ์สิทธิ์ เราจะบูชาแก นี่ เออเออ ควันก่อน เออจะโอ้ยโอ้ยโดนลุม หันนี้เลย อืม ก็มาสิครับ แต่ปืนผมยิงไม่ได้ไง เนี่ยก็ยิงไม่เข้าอะข้างบนอะแต่อย่ายิงข้างล่างนะ อืม น่าจะโดนยิงข้างล่างอะจังหวะนี้ ข้างล่างชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นไง จิตอ่อนรัสเซีย ไม่ต้องแบบมีสเกต เหมือนเขาจะถอยยาวเลยแฮะ โอ๊ย ไป เจ็บ บอกเลยว่าเจ็บหนัก แน่ กูว่าแล้ว ยิงมาเหอะ นะ เพราะว่ายังไงเขายิงไม่ได้แล้วนะครับ โอเคตาย เหลือข้างล่าง เขาจะดักหรือเปล่าก็อีกเรื่อง เอ้ย แย่ละ ผมยิงไม่โดน เอ้ย เอ้ย รถถังรัสเซียเหมือนกันเว้ย นี่เลย โอ้ย แย่แล้ว ไม่เข้า เอ้ย เอ้ย มาได้เปรียบจัด โอ้ย เรียบร้อยปืนกู เฮ้ย เฮลมี เฮลมี เออ โดนลุมยิงไปดี นี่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  อ่ะซ่อมเลย อื้อหือระเบิดยิงเข้าเฉย โหเขาเล็งโดนข้างละเฮ้ยตรงนี้มันไม่น่าเข้านะ เฮ้ยมันแต่มันเข้าเฉยเลยว่ะ อ่ะมาดูกันเราจะได้ยิงใครไหม ผมไม่ค่อยชอบนะด่านนี้ เพราะว่าจะเป็นด่านที่ศัตรูก็จะเห็นเราก่อนแล้วเราไม่เห็นเขาผมเลยไม่ค่อยชอบเล่นด่านนี้นะ ยิงข้ามแม่น้ำกันเนี่ย เราไม่ค่อยเห็นเขาไงแต่เขาสวนนัดเดียวตูมตัวแตก โอเคข้างหน้านะเห็นควัน คันซ่า เรียบร้อยตายทั้งคัน เอ็ก เอ็ม แปดร้อย เนี่ยเห็นไหมพอเราเห็นจุดแบบเพื่อนยิงได้แต่เรายิงไม่ได้นะครับ ก็เลยแบบหงุดหงิดเป็นบ้าเลย ไปเอ้ยมันไปเอ้ยมันไปล็อกอะไรวะหน้าสามกิโลโอ้โห มันไปวัดอะไรนะ บอกตำแหน่งเขารู้ไปแล้วนะครับ อุ้ย โอ้ยยิงต้นไม้ไม่โค่นซะด้วย อย่างบางเลย อ๋อข้างบน ตอนลูกนี้ครับลูกระเบิด ผมหามุมยิงก่อน ไป ข้ามจริงด้วย เอาละลูกนี้แหละตายแน่ไป ปับก็ให้ ลูกระเบิด ลูกระเบิดรัสเซียโคตรอันตรายนะผมบอกก่อน อ่า เจ็บนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเออโอ้ยลูกนี้เจ็บลูกนี้เจ็บจริง ลูกนี้เจ็บจริง ซ่อมเลยมีหินบังอยู่นะครับ อืม ไม่เข้าหรอก ฮะ ป้อมผมแข็งไว้ด้านหน้า มาอีกลูกหนึ่งมา ไม่มางั้นเอาปืนใหญ่ลงเลย เอาควันไปอีกชุดหนึ่ง หันซ้าย ทางซ้ายมีสองคันนะครับฟังจากเสียงเมื่อกี้ มา เออโหคิติคอลแฮะ ไม่ตายนะครับ ตอนยิงตรงนี้อีกลูกหนึ่ง ย้ำไปเรียบร้อยตายครับผมแล้วก็เหลือตรงนี้หนึ่งคัน เอางี้โอเคเน้นคนตายให้หมดนะครับ โอ้ย เอา โดน critical ไปครับ อีกลูกหนึ่งน่าจะตรงนี้น่าจะตายเลยไป เรียบร้อยแตก ไม่น่าเห้า ซ้าย เออ เรียบร้อยแต่คอผมหัก <laughs> อุ้ยอุ้ยรถถังรัสเซียนี่ดีจริงๆแม่เจ้าไอ้โคตรถึกเลย โอ้โห โหควันลงกลางกระบาลเลย ไม่ปลอดภัยนะอย่างเงี้ย อ่ะ เต็มที่เลยเพื่อน จัดมา เอาไป อ่าควันยังไหวอยู่แต่ทางขวาไม่ไหวแล้ววะ ไม่ไหวแล้ววะอย่างเงี้ย ผมโดนลูกเดียวผมตายนะ ทางขวาว่าผมหันไม่ได้นะตอนนี้เฮ้ยเม็ดเล็กๆโดนเยอะๆก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะปล่อยควันนะครับ เออ เริ่มแล้วเริ่มแย่แล้วเริ่มแย่ แย่ละถอยเลย ผมไม่มี thermal นะผมบอกก่อนนะคันนี้ไม่มี thermal นะครับ ผมปล่อยคันนี้ควันอันนี้ไปไม่ใช่ว่าหมายความว่าผมจะยึดมองทะลุนะครับเห็นไหม ตาจะบอด ได้ไม่มีเกียร์ถอยหลัง <laughs> แย่มาก เฮ้ยแล้วศัตรูอยู่ไหนวะเนี่ยว่า ฮัลโหล ด่านเลย ยิงควันนี้ไปโอเคผมจะเล่นทางฝั่งนี้นะครับ โอ้ยเหมาควันตัวเองตายสำลักควัน <laughs> มันไม่มี thermal นะผมมองไม่ทะยุไม่ไม่ทะลุนะครับ โหมัน มาไกลจังอ่ะกระสุนกูเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยอ่าถึงแล้วก็ทะลุด้วยโอเค โอ้ โอ้ ที ฟอร์ จี ที ไปโอ้ยไม่เข้าอ่ะ เขายิงเข้าไม่เขาก็ต้องยิงผมไม่เข้าอ่าเราคันเดียวกันไว้เพื่อน กูยิงข้างล่างเลยกูแย่ละ <laughs> มันก็ไม่เข้าเหมือนกัน ไปเฮ้ยเฮ้ยไม่เข้าอ่ะชิบหายแล้วเอ้ยเขาก็ไม่เข้าเหมือนกันเอาต่างฝ่ายต่างยิงไม่เข้ากันเหรอขอข้างเลยกันไม่ต้องขยับอยู่เล่นด้วยกันก่อนไม่เข้ามึงต้องไม่เข้าเหมือนกันถ้าเข้ากูโมโหอ่ะ กูโกรธอ่ะ เออ เออไม่เข้าเหมือนกันผมก็ไม่เข้าเหมือนกัน กูยิงล่างเลย ตายเออ ต้องงั้น เราเป็นพวกเดียวกัน <laughs> ต่างแค่ประเทศนั่นแหละ แลกกันคนละลูก <laughs> แต่ผมเป็นฝ่ายชนะไง แลกกันหลายลูกมากนะครับ ต่างฝ่ายต่างก็ยิงไม่เข้า <laughs> ดูดิเขาก็ยิงข้างล่างผมนะเนี่ยแต่มันไม่เข้าไง ว่าผมทะแยงไว้นะครับ มันก็เลยไม่เข้า ต่างฝ่ายต่างเอาเปรียบ เล่นมุมกันทั้งคู่ แต่ลูกผมเกือบหมดเลยนะเล่นกับมันไปหกลูกอ่ะ เฮ้ย บี เอ็ม ทู เอามาเลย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  เอ้ยไอ้โอ้ยได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ผมนึกว่าไม่ทันซะแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยมีอีก มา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  ตรงนี้เปล่า อุ้ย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  ชิบหายละ ฟันก่อนเลยเปลี่ยนเป็นลำเลยนะเมื่อกี้เห็นเป็นลำเลยนะ พอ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  เอาขอขอขอฟังแป๊บขอฟังแป๊บ ไอตัวทางซ้ายเนี่ย ผมเหลือลูกลูกเข็มเหลือแค่สี่ลูกไง ซ่าไม่ได้แล้วนะตอนนี้ ผมมีโควต้ากระสุนจำกัดมากผมไม่อยากเล่นลูกระเบิด อาจจะโอ้ย โอ้ยแล้วถังพี่จีน แล้วถอยหลังไม่ได้ไงมันช้า เป็นรถพี่จีนนะครับ เขายิงเราได้สบายๆอ่ะ ผมก็ยิงเขาได้สบายเหมือนกันแต่เขาได้เปรียบตรงที่ว่าเขาเป็นฝ่ายดักนะครับ ผมเป็นฝ่ายบุกฉะนั้นผมจะเสียเปรียบ เราจะไม่บุกเข้าไป เอาล่ะ มาอีกเปล่ามาอีกเปล่าเมื่อกี้ก็ตัดปืนนะตัดปืนชนะเลยนะ เรียบร้อยตายใช่เวนพลาดละ กด J ไป กด J เพื่อซ่อมนะครับผมแนะนำ กด J เพื่อซ่อมเพื่อน เออ <laughs> แกพลาดละ ที่โผล่ลำกล้องออกมาล่ะ ยั่วกันเหรอ โอเค ทีนี้ตรงนี้น่าจะโล่งแล้วล่ะปลอดภัยนะครับ เพราะตรงนี้ก็ไม่มีใครขี่ผ่านมา โอเคดูยังไงก็เคลียร์ งั้นขอยึดธงเลยละกันนะผมจะได้เติมลูก ไปสักพักโผล่มาอีกนะ ชอบเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับที่ผมเจอแบบเลงอย่างดีนะดูเช็คโอเคไม่ดีพอหันป้อมไปนั่นแหละเรียบร้อยมาจากไหนเนี่ย <laughs> เจออย่างบ่อยแล้วสถานการณ์เนี้ย โอเค ปลอดภัยจุด A นะครับ ยึดได้ เช็ค ต้องคอยเช็คตลอด หลอน ยึดเลย ปิดท้ายไว้ อ่า ใช้หินเป็นกำบัง เดี๋ยวเติมสักห้าลูกก็จะไหวแล้วล่ะครับ ครับผม ที่เหลือก็วัดดวงที่ลูกระเบิดแล้วกันนะครับ ยังไม่มีทางไปก็อ๋อ เราน่าจะแบบตรงยาวเลยอะ ตัวเยอะไหม หนึ่ง สอง สาม สามคันนะครับ ผมว่าหนึ่งในนี้มีรถสอยหนึ่งคันนะ ผมจะขี่เข้าบ้านเข้าไปเลย ผมพวกเดียวกันเว้ย สปายรู้จักเปล่า ผมรถถังรัสเซียเหมือนกัน แค่อยู่ประเทศเยอรมันแค่นั้นเอง เรียบร้อยแล้วเกมนี้ นี่ไงหนึ่งตัว นี่ไง โอเคผมก็สลับรถถังคันนี้นะครับ ที เจ็ดสิบสอง เอ หนึ่ง หรือ เอ สอง วะ เอ สอง นะครับ ก็เป็นรถถังของฝั่ง รัสเซียนั่นแหละ แต่แต่มันมาอยู่สายวิจัยของเยอรมันนะครับ ทำให้เราแบบเป็น spy ที่ดีนะครับ ถ้าเราไปเล่น simulator เนี่ย บอกเลยว่าคุณโดนเพื่อนยิงแน่ๆ ฉะนั้นถ้าจะเล่นเนี่ยก็บอกเพื่อนก่อนนะครับ ถ้าเล่นซิมนะ แต่ถ้า realistic อะไม่มีปัญหานะครับ มันมีชื่อบอกอยู่ โอเค แล้วเจอกันครับ